พระอานนทเถระ อานันทัตเถโร ทูลแจ้งข่าวสารที่คนสำคัญทั้งหลายมีอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นต้นส่งมาแล้ว อนาถปิณฑิกาทีหิ เปสิตัง สาสนัง อาโรเจตวา กราบทูลว่า พระเจ้าข้า อริยสาวกห้าโกฏิ มีอนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นหัวหน้า ภันเต อนาถปิณฑิกปมุขขา ปัญจะอริยสาวกโกติโย หวังการเสด็จมาของพระองค์อยู่ ตุมหากัง อาคมนัง ปัจจาสิงสันตีติ อาหะ พระศาสดาตรัสว่า เธอจงรับบาตรและจีวร ดังนี้แล้ว สัตถา เตนะหิ คัณหาหิ ปัตตจีวรันติ ให้พระเถระถือบาตรและจีวร ปัตตจีวรัง คาหาเปตวา แล้วเสด็จออกไป นิคมิ ช้างตัวประเสริฐได้ไปยืนขวางทางแล้ว นาโค คันตวา มัคเค ติริยัง อัฏฐาสิ ภิกษุทั้งหลายเห็นช้างนั้นแล้ว ภิกขู ตัง ทิสวา ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ภควันตัง ปุจฉิงสุ พระเจ้าข้า ช้างทำอะไร กิง กโรติ ภันเตติ พระบรมศาสดาตรัสว่า ช้างหวังจะถวายภิกษาแก่พวกเธอ ตุมหากัง ภิกขเว ภิกขัง ทาตุง ปัจจาสิงสติ ก็แลช้างนี้เป็นผู้มีอุปการคุณแก่เราเป็นเวลานาน ทีฆรัตตัง โข ปนายัง ไมหัง อุปการโก การจะให้จิตใจของช้างนั้นถูกกระทบกระเทือน ไม่ควร นาสสะ จิตตัง โกเปตุง วัตตติ พากันกลับไปก่อนเถิด ภิกษุทั้งหลาย นิวัตตถะ ภิกขเวติ พระบรมศาสดาทรงพาภิกษุทั้งหลายเสด็จกลับแล้ว สัตถา ภิกขู คเหตวา นิวัตติ ฝ่ายช้างเข้าไปยังไพรสณฑ์แล้ว หัตถีปิ วนสันดัง ปวิสิตวา